อ่าซ่อมเสร็จแล้วนะครับมาอัปเดตอาการกันเลยดูซิว่าเป็นยังไงตอนแรกอาการจอไม่ติดนะครับ ทุกอย่างไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้ต่อไฟพร้อม standby นะครับผมจะต่อให้ดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง เลขไมล์ขึ้นแล้วนะครับเรียบร้อย ลายปิ้นขาดอุปกรณ์ชำรุดนะครับ
ที่ให้กับกุหลาบวันวาเลนไทน์
ชิป A ชิป B ใช้งานได้หมด
คุณยอมรับ
ทุกงานนะครับ เดี๋ยวผมจะ ประกอบ แล้วก็ test ส่งงานนะครับทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า โอเค ถอดจอออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปกับโครงจอนะครับ เตรียมส่งงานวันนี้เลยนะครับ ของเพิ่งถึง แล้วก็ ส่งกลับให้ได้เรียบร้อยนะครับใช้เวลาซ่อมไม่นานนะครับ อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะต่อไฟ standby นะครับ เตรียมส่งกลับนะครับ ไฟ standby ไฟ ground เดี๋ยวเรามา calibrate เข็มกันเลยเพราะว่า ต้องต่อไฟ standby แล้วก็ calibrate เข็มไมล์นะครับก่อนที่จะ on switch นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่ง เอ ซี หนึ่ง ใช้เวลาไม่นานครับ ไปพร้อมๆกันเลย เข็มความร้อน เข็มน้ำมัน เข็มความเร็ว เข็มวัดรอบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา on switch กันนะครับ ปึ๊บ on switch แล้วนะครับเข็มน้ำมันกระดิก นิดนึงแล้วก็ มา test เข็มน้ำมันกันเลย อ่าเดี๋ยวนะ ความเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูวัดรอบนะครับ วัดรอบขึ้นเรียบร้อยนะครับ ขึ้นทุกระบบนะครับเรียบร้อยประกอบส่งงานนะครับซ่อมเดือนไมล์ by racingnaniaShop นะครับ สอบถามใต้คอมเมนต์แล้วก็ในช่อง YouTube เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ